เป็นอะไรอะดูเครียดๆเซ็งกับเมียดิสั่งของมาเต็มบ้านไปหมดถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะจะไม่ชวนกินจิ้มจุ่มหรอกโอ้ยตอนจีบครั้งแรกชวนไปไหนเธอก็ไปกันแต่ว่าตอนนี้ชอบมาขอตังค์ซื้อเสื้อผ้าวันละหลายพันยังไม่รวมค่าน้ำมันเมื่อคืนออกไปเดินห้างหยิบเครื่องสำอางแล้วก็ของแต่งบ้านแล้วก็ชวนกินบุฟเฟ่หมูย่างกางเกงที่ใส่ก็ต้องปลดกระดุมเพราะว่ามันแน่นพุง อ่ะโทรมาพอดีเลย ฮัลโหลว่าไง
โอนตังมาให้หน่อย3,000จะช้อปปิ้ง
ดูหนูด้วยนะ
โอ้โหขอเยอะจังเลยชอบอะไรแทบทุกวันของที่บ้านเอาไว้ใช้หรือเอามาไว้ขายกันตอนนี้ยังไม่มีรออีกแป๊บก็แล้วกันเดี๋ยวขอไปเทรดหาตังค์จะโทรกลับก็แล้วกัน
รอนานมิเนี่ยกำลังจะจ่ายตังค์ของเซลล์เยอะแยะรอจนหน้ามันรอนานแค่ไหนเดี๋ยวซื้อไม่ทัน
รอแค่5 นาทีถือสายรอก็แล้วกันคืออะไรอ่ะสัญญาณเทรดซิกซี่ มันเล่นยังไงอ่ะ เทรดแม่นไหมอยากรู้ เทรดแบบว่าแม่นยำตั้งก็ 10% เทรด10 ครั้งชนะ 9 แบบนี้รับได้ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นเสียงสวรรค์จะเทรดมาแล้วกดตามง่ายๆลูกศรชี้ขึ้นก็กดซื้อขึ้นถ้าลูกศรชี้ลงก็ให้กดซื้อลงตอนนี้ลูกศรมาชี้ให้เราซื้อขึ้นอ่ะกดไปรอไป5 นาที อ่ะกราฟมันเริ่มผิดทางแล้วนะเอ้าใจเย็นรอแป๊บรอแป๊บยังมีเวลา อ่ะกราฟกลับตัวมาแล้วนี่ไง รอรับเงินเลยนะ5 4 3 2 2,000 กว่าบาทถอนตังเข้ากระเป๋าเลย ซิกซี่เทรดไม่เป็นต้องมาที่นี่เขามีโค้ชมืออาชีพสอนฟรีทุกวันอังคารถึงศุกร์บอกเลยว่าดีสมัครก็ฟรีใช้สัญญาณก็ฟรี
เงินเข้าก็รีบโอนอย่าให้รอนานอย่ามัวแต่คุยชักเริ่มรำคาญ
ฮัลโหลฮัลโหลเอ๊ะเป็นไรวะสัญญาณแค่นี้ก่อนนะคนกำลังจะทำงาน สนใจเทรดหาตังค์บ้างอ่ะไม่มีความรู้ว่าเริ่มยังไงอ่ะกดลิงก์กลุ่มหน้าไบโอเทรดฟรีได้เลย
มาปานิสัยไม่ดีบ้างฝ่ายทิ้งทำไม